อ่าโอเค อ่าโอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม จี ที เอ San Andreas นะครับ เกม จี ที เอ นะครับ โอเค โอเค ถ้าอันดับแรกกดตรงนี้เลยนะ นี่เวลาเริ่มเล่นนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า จี ที เอ San นะ นี่ผมขอเข้าไปตั้งค่าก่อน อืม นี่ครับ อันนี้ผมปัดปรับภาพนะ มันจะได้ไม่หลุดไง เพราะถ้าปรับภาพสวยเกินนะครับ มันจะชอบหลุดบ่อยนะ โอเค วันไปเล่นกันเลยนะ โอเค นี่เสียง จี ที เอ San Andreas มันต้องเสียงอย่างนี้นะครับ โหเท่มาก ผมชอบเสียงมัน นี่ อ่าอันนี้มาดู ผมปรับภาพแบบนี้มันจะไม่ค่อยหลุดนะ เคเควันนี้ อันนี้ผมไม่ได้ทำภารกิจนะ มันจะมีเซิร์ฟให้อยู่แล้ว ทีนี้อันนี้ของอยู่นะ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูรถแต่งคันนี้ มีรถนะ นี่ครับ คันนี้ของโปรดผมเลย คันโปรดผมเลย นี่ครับ คันนี้ เจ้า มันคือเจ้า มันคือเจ้า Super Open นะรถแต่งคันนี้นะ นี่ นี่สวยไหมท่านผู้ชมเจ้า Super Open เวลามันแบบเวลาปรับภาพอะครับ มันก็จะไม่สวย ไม่ค่อยสวยนะ นี่ Super Open เลย อืม ล้อทอง โอเค ผมขอเก็บบรรยากาศนะครับ ถ้าใครอยากลงมัดตัวนี้นะครับ ไป ไปดูได้นะ อยู่ใน YouTube นะท่านผู้ชม ทุก มันอยู่ใน YouTube นะ มันอยู่ใน YouTube นะ หมดรถคันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแอปที่ต้องใช้ลงหมดไอ้นี่นะครับ ให้ดูแอปลงหมดนะครับ นี่พอเกม นี่ก็จะมีแอปนี้ครับ แอปแตกไฟล์ แอปไอ้นี่ครับ นี่ นี่ครับ แล้วก็ไอแอปนี่นะ ชึบ นี่ครับ นี่ ทุกคนต้องมีนะ มีอยู่ใน Play Store นะครับ อ่า โอเคครับ ท่านผู้ชม ขออภัยด้วยครับ เออ เว เราซีเจนั่งรถมาทำป่านั้นจะเป็นยังไง ชมกันดีกว่าตอนนี้ โอเค ดูเดี๋ยวผมพาดิฟให้ครับ ใน YouTube นะถ้าใครอยากดูหมดตรงนี้ครับ ตำรวจ ตำรวจ ขอเบาเสียงหน่อยนะ ตอนนั้นผมลบลบหมดที่สนามแข่งรถนะ ตอนนั้นผมลบหมดสนามแข่งรถนะ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมไม่รู้ดิผมไม่รู้ ก็ครบนะ อืม ผมไม่ มันมีเซิร์ฟแบบไม่ต้องทำภารกิจนะท่านผู้ชม เมื่อก่อนเกมนี้นะครับ ตอนป สามอ่ะ ผมชอบ ผมชอบขับเครื่องบินนะครับ ตอนป สามผมชอบขับเครื่องบินมากในเกม จี ที เอ San นะ โอเค เดี๋ยวนี้ผมก็ยังชอบอยู่นะ ใส่เสื้อเขียวอ่อนๆ แบบเหมือนเสื้อกล้ามนะ ตำรวจ ตำรวจ เดี๋ยวผมดิ เดี๋ยวผมขอดิให้ตำรวจดูหน่อยนะ เฮ้ยตำรวจ โอ้โห เพื่อนเราเนี่ยคันนั้นแหละที่ปั่นจักรยานไปนะ แล้วก็ไอ้เขียวนี่นะ คนที่ปั่นจักรยานไปเมื่อกี้ เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวผมช่วยยิงครับคุณตำรวจ ขอบ โอ้โหตำรวจบอกตำรวจบอกว่าขอบใจมาก โอ้โหตำรวจ ตำรวจบอกขอบใจท่าน ไปกราบไหว้ไปท่านผู้ชม ผมเบื่อโฆษณานะ โอเค โฆษณาอะไรเยอะ ผมไม่ชอบโฆษณาท่านผู้ชม ไม่ทำไมตำรวจ เดี๋ยวเรียกให้ตำรวจดูหน่อย โอเคนะเดี๋ยวผมจะไปตรง อืมไปไหนดี นี่เดี๋ยวผมจะไปแข่งรถที่ไหนดี อ่าเดี๋ยวผมจะไปตรงนี้นะท่านผู้ชม นี่ไปตรงสนามบิน เออตรงสนามบินนี่ค่ะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอเที่ยวแค่เมืองนี้แหละ ถ้าเดี๋ยวผมไม่ค่อยไม่ต้องไปชมเมืองหรอกท่านผู้ชมก็เคยผมว่าท่านผู้ชมทุกท่านก็น่าจะเคยเล่น เดี๋ยวผมขอทดสอบความเร็วก่อนทีนี้ก่อนนะ โอ้โหโคตรเท่ท่านผู้ชม โอเค โอเคท่านผู้ชม ไปเล่นกันเถอะ นี่เดี๋ยวผมจะแข่งรถ ถ้าเอาไปแต่งก็ได้นะผมจะแต่ง แรงนะท่านผู้ชม ผมบอกแล้วอยู่ตรงนี้ ผมบอกแอปไปแล้วนะท่านผู้ชม อืม โอเคนะ อืมไอ้แก๊งเขียวเรานะท่านผู้ชม แล้วก็ไอ้แกไอ้แก๊งเสียไอ้สีแดงนี่ก็ได้นะ แต่ระวังมัน นี่ถ้าทุกคนเห็นสัญลักษณ์นะ เห็นสัญลักษณ์ทุกคนเห็นสัญลักษณ์อะไรไหมเนี่ยข้างบนตรงนั้นนะเห็นไหมอะไรนั่นน่ะที่มีมือเนี่ย ถ้าทุกคนอยากให้มันเป็นเพื่อนทุกคนต้องกดชนกันนะ เอาที่มันมีหมัดชนกันตรงนี้ครับท่านผู้ชม ตรงไหนวะ เมื่อกี้อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ ไม่ขึ้นแล้ว เออถ้านั่นแหละกดตรงนั้นแหละ เออรถยังอยู่ โอเค เออท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะจบคลิปแล้ว เราสามารถสาเราสามารถเรียก สาวขึ้นได้นะถ้าไม่อยากขึ้นเดี๋ยวสาวขึ้นมันขึ้นไม่ได้ ถ้ามันยังขอให้เราขึ้นเราก็กดตัวแบบนี้นิ้วโป้งนะท่านผู้ชม ถ้าไม่อยากให้มันขึ้นก็กดนิ้วนิ้วชี้นะ นิ้วกลาง โอเคท่านผู้ชม อุ้ยชนรถไม่เบรกใช่ไหม เดี๋ยวผมขอจัดการรถคันนั้นก่อนนะ โอ้ไม่เอาผมไม่ทำ โอเคโอเค ไปซะ อืม โอเค อ่าโอเคก็ขอเอาเป็นว่าคลิป คลิป คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปเดี๋ยว คลิปหน้านะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำให้ยาวกว่านี้นะท่านผู้ชม โอเคครับบ๊ายบาย